วันนี้มาใส่ปุ๋ยอ้อยค่ะ พี่สาวมาใส่ปุ๋ยอ้อยนะคะ อันนี้ปุ๋ย ปุ๋ยแกบขี้ไก่ คือปุ๋ยคอกเนาะ นี่ค่ะ โรยไปอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้อ้อยได้ประมาณยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ นู่นพี่สาวกำลังใส่อยู่ นี่ ให้ดูรอบๆค่ะ ทางนี้ขึ้นดีหน่อยเนาะ ขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะ จะมีแบบขึ้นใหม่เนาะ ขึ้นใหม่เนี่ย พี่สาวบอกจะขึ้นไปเรื่อยๆ อันนอนขึ้นใหม่ก็คือเหมือนตาที่ยังไม่ขึ้นมาก็ขึ้นตามกันมาเรื่อยๆค่ะ ก็ใส่ตามร่องนี้ค่ะ พี่สาวเดินไปไกลแล้ว พี่อันก็จะมาช่วยพี่สาวใส่ค่ะ เพราะเดี๋ยวฝนตกอีก มันจะได้งดงาม ตรงนี้งามแล้วค่ะ ฝั่งนู้นได้มัน ปลูกทั้งอ้อยทั้งมันกันเนาะ แล้วแต่ นู่นไกลๆนู่นก็เป็นรถอีแตนนะ นู่นอยู่ไกลๆอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะซูมเห็นไหม ให้ดูไปทั่วๆนะคะ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว เริ่มร้อนแล้วพี่สาวกำลังจะไปเอาอีก ต้องค่อยๆทยอยเอามาใส่ค่ะ เพราะปุ๋ยมันอยู่ตรงนู้น ปุ๋ยอยู่ฝั่งนู้นค่ะ แล้วค่อยๆทยอยมาตามร่องนะคะ ใส่ไปตลอดแนวนี้เนาะ นี่ค่ะ ให้ดูบริเวณรอบๆ นี่เรียกว่า กระท่อมเนาะกระท่อมที่เขาจะมีตามไร่อะ นี่ค่ะ ฝั่งนู้นเขาจะมีกระท่อมนะแต่ไร่พี่อันไม่มีนะ เพราะว่าแปลงนี้มัน สองไร่กว่าๆเนาะไม่ต้องทำ เพราะมันไม่เยอะ แต่ถ้าแปลง อันนาไกลอันที่ไกลๆอ่ะนาไกลบ้านอ่ะมีมีกระท่อมนะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นไผ่ อันนี้ไผ่บ้านนะคะ ไผ่ที่เขาเอามา ทำตะกร้าทำ เอ่อ จักสานนะคะเนี่ยเป็นไผ่ต้นใหญ่เนาะนี่ค่ะ อันนี้ปลูกนะคะ อันนี้นาปลูก ให้ดู บรรยากาศรอบๆ วันนี้แดด แดดจ้า <laughs> แดดจ้านะคะ ให้ดูรอบๆ อันนี้ไม่ไกลบ้านค่ะ ออกมาไม่ไกล นะคะ อันนี้ยังใส่ไม่ถึง อันนู้นที่ไกลๆอ่ะดอกไม้สีสวยมาก ดอกไม้ที่ เกิดธรรมชาตินะคะ ดอกไอ้ นกยูงเนาะ สีสีส้มส้มสวยๆนะคะ อันนั้น พี่สาวกำลัง ใส่มาแปลงนี้นะคะ อันนี้เทเลย <laughs> เทมาเลย อันนี้ก็ ฝากนะคะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ช่องอัญชสาชาแนลลูกแมวเฉาก๊วยนะคะวันนี้ใส่ปุ๋ยอ้อยนะคะ ก็ ประมาณยังไม่ถึงสองเดือนแต่ใส่ได้แล้วค่ะใส่ได้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวฝนลงมาก็จะได้ เจริญงอกงามเติบโตเร็วๆก่อนที่ เราจะอันนี้เนาะถ้าหญ้ามันโหมเนี่ยก็จะไม่ จะไม่อันนี้อ่ะจะไม่เขาเรียกว่า ใส่ปุ๋ยก็คือจะไม่หนีพ้น หญ้าเนาะอันนี้หญ้าเขา ขึ้นไม่ไม่มากก็เลยใส่ไว้ก่อนค่ะ พี่สาวกำลังเดินมา วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโอนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ